ารกิจลูกผู้ชายกับเจ้าสิ่งนี้แงวปูดแปรงล้างขวดนมอัตโนมัติจากเซเกอร์ เริ่มจากขวดนมคอกว้าง คุณแม่ F ได้ FD จากเกาหลีด้วย ลองดูนี่ครับคอกว้างใช้เจ้าเซเกอร์ง่ายๆแวบปูดแน่นะง่ายมาก แต่ว่าต้องเบาๆนะนิดนึง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆต่อไปขวดคอแคบอันนี้นี่ปราบเซียนมากๆเลยเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันปราบเซียนยังไง แต่ก็ผมโชคดีที่ได้เซเกอร์ครับเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยที่หมุนๆอยู่เนี่ยมันคือซิลิโคนมันจะทำให้ขวดอะไม่เป็นรอยแล้วก็จะดูใหม่อยู่เสมอ แล้วก็ง่ายด้วยนี่ดูนี่เห็นไหม ทุกซอกมุม ต่อไปเป็นจุกนมครับก็อันนี้ก็เป็นซิลิโคนเหมือนกันแต่เป็นขนาดเล็กสำหรับจุกนมแล้วก็ที่ผมอ่านมานะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเวลาล้างเนี่ยต้องระวังมากอย่าให้ไอ้จุกเล็กๆเนี่ยมันแตกแล้วเดี๋ยวมันจะพุ่งเข้าปากลูกอ่ะมันจะไม่ละเอียดผมก็ไม่รู้ว่าใช้คำว่าอะไรเพราะว่าผมก็คุณพ่อมือใหม่นะแต่ก็ลองดู นี่เฮ้ยมันถึงนะมันถึงจุกหัวนมเลยนี่ ใช้ได้อยู่ กี้ล้างเรียบร้อยผมก็เหมือน ผึ่งไว้สักครู่หนึ่งให้หมาดๆแล้วก็มา อบ UV ด้วยเครื่องเซเกอร์ครับผมแล้วก็ง่ายๆเลยมีอยู่3ระบบ3ขั้นตอนอันนี้ก็คืออบ UV ทั่วไปอันนี้ก็เหมือนได้อุ้ยเผาแห้งอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่ดูมาศึกษามาเนี่ยเขาใช้ auto คือทั้ง2อย่างรวมกันครับผม นี่อุ้ย มือสั่นที่คีบเหมือนกันนี่ ต้องตั้งนะครับอย่าคว่ำนะเพราะว่ามันจะได้ฆ่าเชื้อลงไปข้างในด้วยก็เอาง่ายๆ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกัน อ๋อแล้วก็เจ้าเครื่องนี้เซเกอร์ UV อันนี้คือไซส์ขนาดใหญ่นะครับขวดนมไซส์ขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็ใส่ได้นะคือพื้นที่ก็เหลือเฟือเลยเดี๋ยวผมลองดูว่าอบแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองปึ๊บง่ายๆเลยปั๊บกดตึ๊บอุ้ยตึ๊บ มีเวลาบอก ก็รอไป โอ้ยตื่นเต้นว่ะครั้งแรกเหมือนกันนะที่จะมีลูกกังหันเลยลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบแล้วเก็บให้เรียบร้อยแต่ก่อนนั้นเนี่ยต้องนี่ก่อน ให้สะอาดเรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวลูกนะ มีอันตรายในช่วงนี้นี่ทุกซอกทุกมุมเลยปึ๊บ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  นี่โอ้ยอุ่นๆอยู่เลยก็ประกอบก่อนนะเดี๋ยวตัดนี้ก่อนกัน ต่อไปทีนี้ เนี่ยเสร็จแล้วต้องมีกล่องเพื่อป้องกันฝุ่นแล้วก็ เชื้อโรคต่างๆแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างน้อยผมก็พยายามที่จะแบ่งเบาภาระคุณแม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าถ้าคุณแม่เขาได้ผ่อนคลายได้มีความสุขน้ำนมของเขาก็จะมีคุณภาพและลูกเราดื่มเข้าไปเนี่ยลูกก็ได้แข็งแรงครับยังไงก็ฝากกังหันสตอรี่ของเราด้วยนะครับ